ข่าวดีล่าสุดเตรียมรับเงินคืนนี้โอนแน่สูงสุด หนึ่งพัน บาท สามกลุ่มเปราะบางเช็คด่วน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังคลิปนี้นะคะนำข่าวดีมาแจ้งอีกเช่นเคยนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะเอาละค่ะไม่รอช้านะคะเราเข้าเรื่องกันเลยสำหรับคลิปนี้นะคะมาย้ำเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคืนนี้วันที่แปดธันวาคมนะคะมีการโอนเงินแน่นอนนะคะสำหรับสามกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดนะคะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการเป็นเบี้ยยังชีพประจำเดือนเหมือนทุกๆเดือนนะคะซึ่งในเดือนธันวาคมนี้นะคะก็จะทำการจ่ายเงินในส่วนนี้วันที่เก้าธันวาคมนะคะใครที่ได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารเงินจะเข้าบัญชีคืนนี้ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปส่วนใครที่รับเงินสดนะคะก็รับทางช่องทางเดิมได้ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่เก้าธันวาคมเงินในส่วนนี้นะคะยังไม่มีการเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะยังรับกันในอัตราเดิมหากมีความคืบหน้านะคะมีการปรับเปลี่ยนเบี้ยยังชีพนะคะก็จะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังอย่างเร็วที่สุดเลยนะคะและล่าสุดนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เตรียมของขวัญปีใหม่ไว้ให้ประชาชนแล้วของขวัญปีใหม่นี้กลุ่มไหนจะได้บ้างกลุ่มเปราะบางจะได้บ้างหรือเปล่านะคะก็ติดตามข่าวไปพร้อมๆกันถ้าใครไม่อยากพลาดสรุปข่าวแบบฟังง่ายๆก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกันไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ